ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านก็จะเริ่มสตาร์ทนะคะ จากจุดตรงนี้นะคะ
รูทของเรานะครับก็คือปล่อยตัวตรง welcome
ออกจากกว้างใหญ่นะคะ
เขินนะ
เพราะฉะนั้นสิบห้าจุดศูนย์ห้า
เวลา
เป็นเวลาที่เขาจะได้ร้อง ห้าห้าห้า
ใช่
นะคะเพราะว่าประเภทนี้เป็นประเภทที่เราค่อนข้างหนักใจ
ใช่
ไอ้วิ่งวิ่งในเรื่องรอนี้นะคะ
Above สี่สิบ man
นะคะก็คือจะต้องมีเวลานะคะซึ่งคนสุดท้ายในทีมจะโดนนับ
เราจะต้องจับมือ
กันไว้
แล้วไปด้วย
ขอเสียงเพลงแดง
ขอเสียงพร้อม ขอเสียงพร้อม ขอมีส่วนร่วมพร้อม ขอมีส่วนมีส่วนร่วมครับผม
นะคะเออแรงบันดาลใจให้ขอมีส่วนร่วม costume ตรงนี้เกิดจากอะไรบ้างคะ
คือไม่มีแรงบันดาลใจครับคือเราอยากมีส่วนร่วมไม่อยากจะแต่งอะไรเราก็แต่งเลยขอขอขออย่างเดียวไม่ไม่เดือดร้อนใครแค่นั้นเองครับ
สวัสดีค่ะสยามอีเวนต์มาแล้วค่ะ วันนี้กับกิจกรรมนะคะที่ต้องบอกว่ามันสุดยอดมากๆเลย เห็นตรงนี้เห็นตรงนี้ของว่าเป็น costume ที่ว่าคัดสรรมา โอ้ชาวบ้านบางระจันก็มามาแม่มาแม่มานี่แล้ว
เชิญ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 
อันนี้
จะไปทำศึกกันหรือไงเนี่ย
ไปทำศึกโอ้โหเขามากันเยอะมาก ดู ลงอักขระที่ไหนมาฮะ
อาจารย์โกยครับ
อาจารย์โกย อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมในในปีนี้นะคะ ในส่วนของ Hilton Pattaya ค่ะจัดกิจกรรมกิ๊บเก๋ยูเรกามากๆค่ะในการที่จะรณรงค์นะคะให้กับพนักงานของเราได้ช่วยกันดูแล
รักโลก
สภาพแวดล้อมแล้วก็รักโลกด้วยนะคะในกิจกรรมนี้ภายใต้คอนเซ็ปต์ของเรานะคะวันนี้เราจะวิ่งขึ้นบันไดกัน
ถูกต้องครับ วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมนะครับทางโรงแรมเรามีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ร่วมรณรงค์ เอ่อเราเรียกว่ากิจกรรม Earth Hour นะครับแล้วตอนนี้เป็นกิจกรรมที่สนับสนุน Earth Hour เราก็คือเป็น staircase race ซึ่งเราจัดมาเป็นปีที่สามนะครับเป็นปีนี้เป็นปีที่สาม
ค่ะปีนี้พี่โป่งเป็นประธานจัดงาน
ครับปีนี้ก็เลยได้รับเกียรติสูงสุดจากผู้บริหารให้มาเป็นประธานจัดงานนะครับ
เพราะว่า
ปีแรก
เพราะว่าอาวุโสสุดอาวุโสสุดปีนี้พี่โป่งนะคะเขาจะลงวิ่งด้วยในการวิ่งเนี่ย ของพนักงานนะคะจะมีแบ่งออกเป็นทีมเป็นประเภทใช่ไหมคะของพี่โป่งก็ลงลงรุ่นอายุสี่สิบ
เอ่อเราจะมีเราจะมีแบ่งเป็น ทั้งหมดห้ากลุ่มนะครับก็คือ ชายหญิงอายุสี่สิบอัพนะครับแล้วก็ชายหญิงต่ำกว่าสี่สิบแล้วก็จะมีชุด costume หรือเป็นทีมนะครับก็ทั้งหมดก็จะเป็นห้า ห้ารางวัลนะครับ
ห้ารางวัล
สิ่งสิ่งสำคัญก็คือผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านจะได้รับเหรียญ นะครับจะได้รับเหรียญทุกคนในการเข้าร่วมกิจกรรม ส่วนรางวัลใหญ่ก็จะเป็นถ้วย trophy
อ่า
สำหรับผู้ที่เข้าเป็นที่หนึ่งในแต่ละรุ่นนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าเขาจะวิ่งไปไหนกันใช่ไหมคะวิ่งขึ้นบันไดวิ่งขึ้นไปที่ไหนกันคะ
จากจุดสตาร์ทตรงนี้นะครับเราเรียกว่า welcome lobby ของโรงแรม Hilton Pattaya นะครับเราก็จะเริ่มจากจุดสตาร์ทแล้ววิ่งเข้าไปที่บริเวณจุดรับส่งสินค้าของโรงแรม
ค่ะ
แล้ววิ่งขึ้นบันไดหนีไฟนะครับ จากชั้นหนึ่งจนถึงชั้นสามสิบสี่นะครับซึ่งมีจำนวนขั้นทั้งหมดเนี่ยหกร้อยหกสิบขั้น
โอ้ รู้ชะตากรรมตัวเองหรือยังคะหกร้อยกว่าขั้น
ครับ
<laughs> ชาวบ้านบางระจันถึงก็ร้องโอ้โห
ฮะก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมนะครับก็อยากจะให้พวกเรานะครับเพื่อนๆพนักงานทุกๆคนแล้วก็ประชาชนทุกๆท่านได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่จะร่วมรณรงค์รักษาโลกของเรานะครับและกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทาง
อืม
Hilton กำหนดขึ้นมาแล้วก็ทางโรงแรม Hilton Pattaya เราเองก็กำหนดขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนสนับสนุนนะครับบวกกับปีนี้เนี่ยในเดือนนี้เป็นเดือนที่เราเรียกว่า Hilton กำหนดชื่อมาว่าเป็น Earth Month
อ่า
นะครับซึ่งก็จะมีเรื่องของ Earth Hour ในวันที่สิบเก้าวันเสาร์ที่สิบเก้านี้นะครับเวลา
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง หนึ่งชั่วโมงในการร่วมกัน
ค่ะ ปิดไฟให้โลกได้พัก
ปิดไฟให้โลกได้พัก
ค่ะ
แล้วก็วันที่ยี่สิบสองเราเรียกว่าเป็น World Water Day
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องกิจกรรมที่เรื่องของการรณรงค์การประหยัดน้ำ
อืม
ซึ่งปีนี้ ประเทศของเราก็ เท่าที่ทราบข่าววิกฤตนะครับในเรื่องของน้ำใช้น้ำกินน้ำใช้นะครับตามเขื่อนต่างๆตอนนี้เรา
ภาวะวิกฤต ใช่ แห้งไปแล้ว
ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพวกเราแล้วก็ประชาชนทุกๆท่านนะครับ มาร่วมกันนะครับในการช่วยกันรักษาโลกของเราแล้วก็ประหยัด
นะคะไม่ใช่เฉพาะในส่วนของ
พลังงาน
Hilton Pattaya นะคะที่จะทำกิจกรรมนี้นะคะในส่วนของคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมรักโลกกับเราได้นะคะปิดไฟดวงที่ไม่ใช้คุณปิดเลยค่ะประหยัดไฟประหยัดเงินในกระเป๋าคุณด้วย
ต้องครับ ถูกต้องครับ
ประหยัดน้ำได้ด้วยนะคะในส่วนของการใช้อย่าเปิดทิ้งโอ้โหแปรงฟันก็เปิดมันทิ้งไปไม่ดีค่ะไม่ดีตอนนี้ต้องช่วยกันประหยัด
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมต้องช่วยกันดูแลนะคะอย่าตัดไม้ทำลายป่าเรื่องของถุงพลาสติกอะไรถ้าไม่จำเป็นอย่าไปใช้
ถูกต้องครับ
นะคะไปไปจ่ายตลาดก็หิ้วตะกร้าไป
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาสอบถาม แรงบันดาลใจ costume เราหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับทีมนี้มากันเยอะเลยทีเดียวไหนหัวหน้าทีมอยู่ไหนคะ
ครับผม
หัวหน้าทีมคะทีมทีมนี้ใช้ชื่อทีมว่าอะไรคะ
ครับ อ่าทีมบางระจันครับ
บางระจันทำไมอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
ครับผม คือจริงๆแล้วแรงบันดาลใจก็คือพวกเราคือถ้าแต่งธีมแบบนี้มันจะเหมาะกับผิวพรรณและหน้าตาพวกเราอยู่แล้วครับ
โอ้
ครับผมมันก็จะเข้าธีมได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะและคิดว่าชุดนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการวิ่งไหมคะ
ไม่มีครับเพราะว่าซ้อมทุกวันครับใส่ชุดนี้วิ่งขึ้นบันไดวันละสองรอบครับไม่มีปัญหาครับ
โอ้ ไม่มีปัญหาอ่ะเดี๋ยวลองลองหน่อยนะ warm หน่อย warm หน่อย warm ฮ่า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 โอ้โหเขาพร้อมกันขนาดนี้แต่ว่าเราเห็นคนที่ซุ่มอยู่ด้านหลังพร้อมมากๆเรียนเชิญพี่ไดโนเสาร์นะคะโอ้โห
อันนี้อันนี้ย้อนกลับไปสู่
ชี เออ
ดึกดำบรรพ์หรือเปล่า
เอาละค่ะบางระจันเริ่มตียุคหินแล้วนะคะสำหรับทีมนี้ค่ะลงแข่งเดี่ยวหรือว่าลงแข่งทีมคะ
ทีมครับ
ใช้ชื่อทีมว่าอะไรคะ
ล่าไดโนเสาร์ครับ
ทีมของเขานะคะ
ตามล่าหาไดโนเสาร์
ตามล่าหาไดโนเสาร์ที่ชั้นบนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คิดว่าชุดนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการวิ่งไหมคะ
อาจจะยังมากเลยครับ
<laughs> แต่จะสู้ใช่ไหม
สู้ครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูทีมอื่นๆกันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ จะมีธีมอะไร มีเรื่องของ costume อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ ทางด้านนู้นค่ะ ว้าว สวัสดีค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่กับเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ค่ะ เมื่อยไหมคะซุปเปอร์ฮีโร่
เมื่อยมาก
<laughs> วันนี้ความพร้อมขนาดไหนคะ
พร้อมมากเลยครับวันนี้นี่เพราะว่าเราจะมา save the planet
เป็นใครกันบ้างจำกันไม่ได้เลย
อ่าก็แบทแมนแบทแมนแบทแมน
<laughs>
แบทแมน
แบทแมนอันนี้
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนปล่อยใยหน่อยแล้ว อันนี้เป็นอะไรคะ
กัปตันอเมริกาครับผม
โอ้กัปตันอเมริกานั่นเองค่ะ นี่ก็
นินจาเต่า
ว้าวนินจาเต่าและนี่ก็คือ อ่าวันนี้มาเต็มยศมากแล้วก็ซุปเปอร์เกิร์ลของเรานะคะ วันนี้เรายอดมนุษย์ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการรวมพลังกัน
เป็นการรวมพลังเพื่อที่จะช่วยโลก เราต้องช่วยโลกของเราแล้ว เพราะว่าโลกเรามันล้างกันทุกที กูเลยบ้าขนาดนี้เพราะอะไร
แล้วรู้หรือยังว่าวันนี้จะต้องวิ่งถึง หกร้อย กว่าขั้น
ผมพวกผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องวิ่งนี่เป็นเรื่อง basic มาก
เนี่ย
เพราะว่าพลังของพวกผมนี่สามารถบินได้ ไต่ตึกได้นะครับ โอ้นี่คนนี้สามารถที่จะกระโดดไม่ต้องห่วง เรื่องวิ่งเป็นเรื่องพื้นฐานของพวกเรา
เอาละค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปรอดูดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้ทีมซุปเปอร์ฮีโร่ของเราเหล่ายอดมนุษย์ของเรานะคะ จะสามารถคว้ารางวัลคว้าคว้าถ้วย แล้วก็ในส่วนของชัยชนะวันนี้ได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปพบกับเขาเดี๋ยวดูดูลีลาท่าทางเขาแล้วก่อนแล้วกันนะสามสองหนึ่งท่ามา
เพราะว่าการวิ่งขึ้นบันไดอย่างอย่างที่บอกหกนี่ทีมนี้ยังลงลงยันอยู่เลย
อ๋อ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงเดี๋ยวไม่
ใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวขอยังให้
เขาเรียกว่ายันกันเหนื่อย
ยันกันเหนื่อย
ใช่
ใช่เขาเรียกว่า less is more back to basic นี้นะคะ engineering นะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆพนักงานทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เราจะมาร่วมกันรณรงค์เพื่อรักโลกของเรานะครับ กิจกรรม staircase race ปีนี้เราเป็นจัดขึ้นเป็นปีที่สามนะครับ แล้วก็ในวันเสาร์นี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นกิจกรรม Earth Hour สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นมาเพื่อสนับสนุน ในเรื่องของ Earth Hour นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพนักงานของเราทุกๆคนนะครับ มาร่วมสนุกแล้วก็แข่งขันการวิ่งกัน บันไดของเราวันนี้นะครับมีทั้งหมด หกร้อยหกสิบ ขั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ พอบอกปุ๊บเหนื่อยเลยใช่ไหมฮะไม่เหนื่อยครับใช้เวลาล่าสุดรู้สึกปีที่แล้วจะแค่ สี่ห้า นาทีเองนะครับแต่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกๆคนนะครับเพื่อนร่วมงานมาร่วมสนุกแล้วก็คิดว่ากิจกรรมในวันนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เป็นสิ่งดีๆสำหรับโรงแรมฮิลตันพัทยาเรานะครับที่จะส่งเสริมกิจกรรมนี้ไปสู่ ทั่วโลกที่จะมีกิจกรรมในเรื่องของ Earth Hour ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เอ้ยที่ สิบเก้า มีนานะครับเวลา สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับก็เชิญชวนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ใกล้เวลาแล้วนะครับเหลืออีกไม่เกินเจ็ดนาทีนะครับขอเชิญนักวิ่งทุกๆท่านที่จุดสตาร์ทนะครับ
ขอน้องทุกท่านเลยค่ะ
แรกนะครับก็คืออายุมากกว่า สี่สิบ
เตรียมตัวนะ ทุกคนค่ะเดินกันมากนะคะวันนี้
อยู่ข้างบนครับ